ริมชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง ยังมีวัดเก่าเงียบสงบแห่งหนึ่ง ที่นี่คือวัดแหลมฉบังเก่า วัดเก่าแก่คู่ชุมชนศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่งถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า สิ่งที่โดดเด่นคือพระอุโบสถเก่าอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี หน้าบันและซุ้มประตูประดับด้วยปูนปั้นลายนกยูงอ่อนช้อย สื่อถึงความสง่างามและความอุดมสมบูรณ์ ซุ้มหน้าต่างแกะลายดอกไม้ บอกเล่ารสนิยมและฝีมือช่างในยุคโบราณได้อย่างงดงาม ใบเสมามีลักษณะเป็นท่อนไม้แกะสลักไว้อย่างสวยงาม ภายในอุโบสถมีจารึกบอกเล่าเรื่องราวการก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า และประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย ที่งดงามด้วยจีวรลายดอกพิกุล ลวดลายหาชมได้ยากเต็มไปด้วยความประณีตและคุณค่าทางศิลปะ วัดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเต็มไปด้วยชีวิต เพราะที่นี่มีทั้งหมาและแมวอาศัยอยู่จำนวนมาก เปรียบเสมือนผู้เฝ้าวัดและเพื่อนร่วมศรัทธาของหลวงพ่อ หากใครมีโอกาสแวะเวียนมา อย่าลืมติดอาหารหมา อาหารแมวมาฝากพวกเขาด้วยนะครับ ภายในวัดยังมีหลวงพ่อคงให้สักการะ หรือจะขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนสุนันทาก็แวะเวียนกันไปได้นะครับ วัดแหลมฉบังเก่า ไม่ใช่แค่วัดเก่า แต่คือพื้นที่ที่ประวัติศาสตร์ ศิลปะ ศรัทธาและความเมตตายังคงหายใจอยู่ร่วมกันอย่างงดงาม